คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เจอปลวกเข้าทำลายต้นยาง ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ หลายคนบอกว่าเคยเจอแต่ปลวกทำลายบ้าน เป็นปัญหามาก แต่ในสวนยางก็เจอค่ะ ในบางพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะถ้าดินของเราเป็นดินลูกรัง เพราะดินลูกรังก็จะมีช่องว่าง ก็ทำให้มีปลวกไปสร้างรังได้ง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาตามครูพิศมัยนะคะว่า ถ้าเราเจอลักษณะแบบไหนที่เป็นการทำลายโดยปลวก และเราจะทำลายยังไง เราจะป้องกันหรือกำจัดอย่างไรนะคะ ไลฟ์นี้มีคำตอบค่ะ ตามครูพิศมัยมานะคะ คุณได้เข้ามาในไลฟ์นี้แสดงว่าคุณยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ครูพิศมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพาราจากหน่วยงานของรัฐระดับประเทศเลยนะคะ มีประสบการณ์การทำงานมา สามสิบห้า ปี และได้มีโอกาสที่นำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกตรงนี้นะคะ กลับมามาช่วยพี่น้องชาวสวนยางค่ะ มาช่วยแก้ปัญหา แก้ปัญหาต่างๆได้มากมายเลยนะคะ เพราะครูพิศมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยาง ได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ โดยการนำเอาแนวความคิดในการทำสวนยางแนวใหม่ มาช่วยค่ะ เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมว่าสวนยางแนวใหม่เป็นอย่างไร สวนยางแนวใหม่ก็คือการนำเอาความรู้เอาวิทยาการใหม่ๆนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้ค้นพบมา มาใช้นะคะ มาประยุกต์กับการทำสวนยางที่เราทำมาเดิมที่ดีอยู่แล้ว ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้เราก้าวกระโดด สามารถจับเงินล้านได้ค่ะ สุดยอดไหมคะ นี่แหละค่ะ ความคิดที่ยอดเยี่ยมในการทำสวนยางแนวใหม่ มีสามหลักค่ะ อันหลักแรกก็คือเพิ่มรายได้ หลักที่สองก็คือลดค่าใช้จ่าย และอันที่สามลดการใช้แรงงานค่ะ พรีเมียมมากเลยนะคะ ที่ครูพิศมัยนำความรู้มาให้นะคะ เดี๋ยวขอทักทายแฟนเพจเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณภูมิ สวัสดีค่ะคุณยิ้มหวาน โอ้ยหายไปนานคิดถึงค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ กดแชร์ไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าใครมาฟังไลฟ์นี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิศมัยนะคะ แชร์ไปเยอะๆค่ะ แชร์ความรู้ของเราออกไป ความรู้ของเรารู้ไหมคะ ความรู้ที่เราแชร์ไปเนี่ย อาจจะไปช่วยใครบางคนที่เขากำลังมีปัญหา ให้เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ และเขาก็สามารถจับเงินล้านได้ นั่นแหละค่ะ ความรู้เล็กๆ จุดเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ สามารถที่จะสร้างคนให้ ให้ ให้เขา ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาได้นะคะ ช่วยแชร์ค่ะ และ ขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะช่วยกดหนึ่งให้ครูพิศมัยรัวๆด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณยิ้มหวาน ไปเที่ยวแอฟริกามีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ ประทับใจหรือเปล่าคะที่นู่นถ้าประทับใจ พิมพ์ว่าประทับใจให้ครูพิศมัยรู้ด้วยนะคะ ติดตามกันอยู่เพราะข่าวที่แรกครูพิศมัยไล่เรื่องแอฟริกานะคะเกี่ยวกับประเทศโคดิวัว คุณยิ้มหวานก็ได้มาบอกว่ากำลังจะไปเที่ยวแอฟริกาพอดี นี่แหละค่ะแฟนเพจของครูพิศมัยนะคะ วันนี้ค่ะมาพูดเรื่องปลวกค่ะ ปลวกเข้าโจมตีและทำให้ยางตายนะคะ จะแก้แบบไหน ครูพิศมัยเอาตัวปลวกมาให้ดูนะคะเนี่ยแหละค่ะเคยเห็นบ้างไหมคะ มันจะคล้ายๆกับปลวกบ้านเรานะคะที่ทำลายตามตามบ้านเราบ้านใครที่เป็นไม้นะคะ หรือว่ามีส่วน เอ่อมีส่วนประกอบของไม้อยู่นะตรงนี้จะเจอปลวกนะคะไม่ว่าจะเป็นบันไดหน้าต่างก็เจอค่ะ แต่ว่าปลวกที่ทำลาย บ้านกับทำลายไม้ทำลายต้นยางจะคนละอย่างกันค่ะ เดี๋ยวตามครูพิศมัยนะคะมาดูค่ะว่าเป็นอย่างไรตอนนี้เราต้องต้องให้รู้ค่ะว่า เป็นปลวกคนละชนิดกันเพื่อนๆเก็ตไหมคะใครเก็ตช่วยพิมพ์เก็ตให้ครูพิศมัยด้วยนะคะเขาทำลาย จะเห็นเป็นรูพุนอย่างนี้เลยค่ะเขาจะไปกัดกิน แต่ว่าไม่ใช่ปลวกทุกชนิดนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะกินตะกัดกินต้นยางทำลายท่อน้ำท่ออาหารทำลายรากค่ะก็เลยทำให้ต้นยางตาย ครูพิศมัยไปเจอนะคะแถวทาง ทางใต้สุดของประเทศไทยนะคะ สวนยางเขาเนี่ยต้นยางตาย เขาก็ตอนแรกเขาก็สงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ทีมครูพิศมัยก็ไปดูอ๋อ พอไปขุดดูถึงได้รู้ว่าเป็นปลวก ก็ไปบอกเขาแก้ไข ปรากฏไงหรือเปล่าคะ เขาก็รับฟังนะครับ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 แต่ว่า พอครูพิศมัยไปอีกครั้งหนึ่ง สวนยางเขาเปลี่ยนใหม่เลยไปปลูกอย่างอื่น ครูพิศมัยก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร เขาบอกว่า เขาไม่เชื่อครูพิศมัย เขาไม่ได้ทำตามเขาก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละเขาบอกว่าปลวกน่ะไม่น่าเชื่อเพราะปลวกส่วนมากมันจะทำมันจะไปกัดกินไม้ที่ตายแล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกจะมากัดกินต้นยางที่มีชีวิตอยู่นี่แหละค่ะเขาไม่เชื่อแล้วเขาก็เสียหาย จนกระทั่งเขาต้องโค่นยางแล้วปลูกใหม่ ครูพิศมัยเสียดายมากเลยค่ะเพราะสวนยางเขากำลังสวยถ้าเขาได้รับการดูแลที่ดีนะคะเขายังสามารถกรีดอีกสิบปียี่สิบปีได้เลยนี่แหละค่ะความรู้นะคะ ถ้าเขาไม่รู้นะคะเขาก็จะ เสียเงินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเสียทรัพย์ เสียทั้งเวลาที่จะต้องหาพืชมาปลูกใหม่ มาฟังครูพิสมัยนะคะ ความรู้นะคะเราไปฟังแล้วเราลองทำ ลองทำตาม ถ้าใครยัง ยังลังเลอยู่ เราก็ไปทดลองดูก็ได้ค่ะสักสิบต้นยี่สิบต้น หรือว่าไร่หนึ่งลองดูแล้วก็เปรียบเทียบกับที่ไม่ทำ จะได้ ตอบคำถามชัดเจนค่ะอย่าเก็บไว้ในใจเลยค่ะความ ถ้าเราอยากเออถ้าเราไม่เชื่อเราก็ทดลองดูนะคะ อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่ครูพิสมัยให้ค่ะ สุดยอดไปค่ะ ใครเห็นว่าสุดยอดพิมพ์สุดยอดให้ครูพิสมัยด้วยนะคะปลวก ในสวนยางเนี่ยจะมีปลวกอยู่หลายชนิดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ ปลวกเขาจะไปกัดกินเศษของพืชหรือว่าราก รากยางนะคะที่ตายแล้ว เขาจะไป กัดกินเป็นอาหารนะคะ และเขาก็ยังมีประโยชน์นะคะเพราะว่าเวลาเขากินแล้วเขาก็ ปลดปล่อยอินทรีย์วัตถุลงไปในดินนะคะอันนี้เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วยังไงคะและปลวกที่เขาทำลายต้นยางเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูพิสมัยตามครูพิสมัยมานะคะเราจะรู้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบปลวกตัวนิดเดียวแต่สามารถทำลายต้นยางได้ ดูสิคะ ค่ะ มีปลวกเพียงชนิดเดียวนะคะที่ทำลายต้นยางก็คือกินเนื้อยางสดเลย เขาชื่อว่า คอปโทเทอร์มิส ตัวนี้ค่ะเทอร์มิสก็คือปลวกนะคะพวกนี้จะทำลายต้นยาง มีตัวเดียวค่ะและทำลายต้นยางเป็นอย่างไรตามครูพิสมัยมานะคะ เรามารู้จักวงจรปลวกด้วยปลวกนะคะ เวลาเขาอยู่เขาจะอยู่เป็นชุมชนใหญ่ๆ เหมือนผึ้ง เหมือนมดใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีนางพญาด้วย ผึ้งมีนางพญาปลวกเขาก็มีนางนางพญาไอ้ผึ้งมีนางพญาผึ้ง ปลวกก็มีนางพญาปลวก และอะไรอีกเขามีขุนศึก ปลวกก็มี มีพวกไอ้ แรงงาน เขาเรียก labor นะพวกแรงงานต่างๆปลวกก็มีค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นเป็น คล้ายๆกันอยู่กันเป็นกลุ่มเยอะๆ เพียงแต่ว่าที่อยู่อาศัยเขาต่างกัน ผึ้งเนี่ยจะอยู่ข้างบนใช่ไหมกดตามต้นไม้ แต่ปลวกเนี่ย จะอยู่ในดินค่ะลงไปในดินเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่ามันจะมีผลกับต้นยางหรือเปล่า เพื่อนๆ เห็นด้วยไหมคะ ใครเคยเจอปัญหานี้ช่วยบอกครูพิสมัยนะคะว่าเคยเจอค่ะพิมพ์ว่าเจอค่ะเดี๋ยวครูพิสมัยก็จะได้ เราจะได้แบบว่ามีส่วนร่วมกันนะคะ ลักษณะปลวกทำลาย เขาจะทำลายเขาจะทำลายตรงรากก่อนแล้วก็มาทำลายต้น เวลาทำลายแล้วจะไปกัดกินตรงท่อน้ำ ก็จะทำให้ใบยางเหลืองร่วงนะคะ นี่แหละค่ะการที่ใบยางเหลืองแล้วก็ร่วงมีหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านโรคอย่างที่ครูพิสมัยบอกไปนะคะ หรือว่าการขาดธาตุอาหาร เนี่ยค่ะมีปัญหาเกิดจากปลวกนะคะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงคะว่าเป็น เป็นเหตุผลเป็นเพราะปลวกนะคะเดี๋ยวมาตามครูพิสมัยค่ะ ลักษณะเขาทำลายเนี่ยจะเหมือนกับโรครากเลย ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราแค่เห็นเฉยๆเราไปบอกว่าเป็นโรครากเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะคะ ก็คือเขาเป็นเพราะปลวกนะคะ และทีนี้การทำลายกับทุกระยะเลยนะคะ ทั้งต้นอ่อนที่เริ่มปลูกใหม่ จนกระทั่งต้น เปิดกลีบแล้วต้นแก่แล้วเขาก็ยังเข้าทำลายค่ะ เข้าทำลายทุกระยะเลย เพราะก็มีฟันที่แบบมีเขี้ยวนะที่แบบ สุดยอดเลยค่ะที่คมแล้วก็สามารถที่จะกัดกินเนื้อไม้ได้ ดูค่ะว่าเวลาศึกษาเรื่องพวกนี้นะคะจะสนุกมากเลยค่ะ ครูพิสมัยไปเห็น เพื่อนๆที่เขาเป็นนักโรคพืชนะคะเขาศึกษาเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะ เนี่ยรูปต่างๆก็ได้มาจากเขาเลยค่ะจากสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะตรงนี้ ทีนี้ ถ้าเป็นยางเล็กนะเขาจะทำลายรากแล้วก็โคนต้นนะคะ แล้วก็ทำลายอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ต้นตายได้ค่ะ พอเขาเกิดอาการตายเราก็ ชาวสวนถึงจะตามเราให้ไปดูค่ะ คือถ้าปกติไม่ตายเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นเพราะอะไรแต่พอตายแล้ว เขาก็ตามไปดูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการที่เราใส่ใจสวนยางนะสำคัญที่สุดนะคะ ส่วนมากเราจะรอให้คนมาบอกว่าอุ๊ยทำไมต้นยางนี่ตาย เราถึงไปดูซึ่งตัวนี้อาจจะสายเกินแก้อาจจะแก้ไม่ไขไม่ได้ค่ะเพราะถ้ารากเขาถูกทำลายโคนต้นเขาโดนทำลายเนี่ยช่วยยากค่ะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ใครเก็ตบอกครูพิศวรด้วยนะคะ ปลวกที่ทำลายต้นยางเป็นพวกไหน เพราะเขามีทั้งราชินีใช่ไหมคะมีนางพญานางพญาปลวก เออเล่าให้ฟังแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ครูพิสมัยยังทำงานอยู่ยังเป็นนักวิชาการเด็กๆอยู่แต่รุ่นพี่ที่เขาเป็นนักวิชาการที่เก่งมากเขาทำเรื่องปลวกโดยเฉพาะเลยค่ะ เชี่ยวชาญมาก ครูพิสมัยก็เรียกเขาว่านางพญาปลวกเขาก็แบบกระเซ้าเย้าแหย่กันค่ะก็สนุกสนานกัน เพราะ เขาทำงานด้านนี้อย่างจริงจังค่ะเราถึงได้คำแนะนำออกมา นี่ค่ะทำงานวิจัยด้านหนึ่ง ด้านปลวกอย่างเดียวเนี่ยโอ้เราต้องไปเรียนรู้วงจรชีวิตเขานะคะและเขาตรงช่วงวงจรชีวิตตรงไหนที่เขา อันตรายกับเรา ที่เราจะต้องป้องกันนะคะเพื่อลดความเสียหาย ทีนี้มาดูนะคะ ปลวกที่เข้าทำลายต้นยางนะเป็นวรรณะเขาเรียกว่าพวกนักรบ เป็นกลุ่มนักรบค่ะ สังเกตดูค่ะกรามเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ เขาจะฟันของเขานะคะจะใช้จับสิ่งของแล้วก็ จับไม่พอเขาจะปล่อยของเหลวออกมานะคะซึ่งของเหลวที่ออกมาเนี่ยจะเป็นอันตรายกับ ต้นยางค่ะ ของเหลวจะออกตรงตรงส่วนหัวนะคะเดี๋ยวครูพิเศษจะให้ดู แล้วก็รังปลวกจะเป็น จะเยอะค่ะ ประชากรก็เป็นหมื่นเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใต้ดินนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ยากมากที่เราจะไปกำจัดเขา คือถ้าไม่มีอะไรแสดง ว่าเขาเข้าทำลายต้นยาง เราไม่รู้หรอกค่ะ และทีนี้ที่สำคัญคือ ปลวกเขาจะแตกแตกต่างจาก ผึ้งนะคะ ของผึ้งแตนต่างๆเนี่ย การที่เขาจะเปลี่ยนรูปร่างเนี่ย จากจากหนอนใช่ไหมคะ ไปเป็นตัวเต็มวัยเนี่ย เขาจะต้องเป็นดักแด้ แต่ว่าปลวกตรงกันข้ามกันค่ะ ปลวกเนี่ยจะไม่มีดักแด้นะคะ แต่เขาจะค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างทีละนิดทีละนิดทีละนิดเหมือนเด็กนะคะ ค่อยๆโตเหมือนคนนะคะ ค่อยๆโตแล้วค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเป็นปลวก เดี๋ยวเรามาดูรูปปลวกนะคะว่าปลวกนักรบเนี่ยที่มาทำลายต้นยางของเราเป็นอย่างไร เห็นละอยากจะ จัดการมากเลยค่ะ ตรงนั่นน่ะ เนี่ยเอามาใส่มือนะคะ คนที่เขาทำเขายอมเสียสละมือเขาเลย <laughs> นี่ค่ะเขาเอา เห็นเขี้ยวใหญ่ไหมคะข้างๆตรงหัวเขานะคะจะเป็นเขี้ยวตัวสีดำนะคะตัวนี้ค่ะเขี้ยวใหญ่มาก แล้วเขาก็จะปล่อยน้ำเมือกออกมา คือสีขาวเนี่ยค่ะเป็นน้ำเมือกออกมา เหมือนกับว่าคล้ายๆว่าจะมาย่อยน่าจะเป็นแบบว่าถ้าเราถ้าคิดเอานะคะน่าจะมาย่อยตรงส่วนของเนื้อไม้แล้วเพื่อให้ฟันเขาให้เขี้ยวเขานะฟันกรามเขานะสามารถกัดได้นะคะ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะว่าร้ายจริงๆนะคะ อันนี้ก็ใบเหลืองไปแล้วต้นยางเล็กนะคะจะใบเหลืองจะเห็นชัดว่าใบเหลืองเดี๋ยวเรามาดูว่ายางใหญ่จะเป็นอย่างไร ที่ว่า สามารถปราบเซียนได้ค่ะ นี่ค่ะยางใหญ่ เวลาเขาทำลายเขาทำลายจากรากไปก่อน เราจะมีมีทางรู้เลยค่ะว่า ขณะนี้ ปลวกได้มาเข้าทำลายต้นยางเราแล้ว เพราะมันไม่เหมือนบ้านอ่ะอยู่บ้านเราแค่ยังนอนฟังเสียงปลวกแทะ แทะต้นแทะไอ้แทะไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในสวนยางเนี่ยเราไม่ได้ไปอยู่ด้วยประจำไงเราก็ไม่ได้ยินเสียงที่เขาไป ไปกินไปกัดไป ไปไอ้แค่ต้นไม้อย่างเงี้ยเราไม่ได้ยินเสียงไง เราไม่สามารถเห็นได้เลยค่ะจากภายนอกนะ จนกระทั่งต้นยางล้มนะคะมาล้มลงเลย ตรงนั้นแหละเราถึงจะรู้ว่ามีอาการผิดปกติค่ะ และพอเขาล้มเราก็จะไปเข้าใจว่าเป็นโรครากค่ะมีหลายๆครั้งนะคะคิดว่าเป็นพวกโรครากขาวรากแดงรากสีน้ำตาลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ พอไปขุดขุดโคนต้นรอบโคนต้นดูนะคะ จะเห็นแบบว่าเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นเป็นปลวกเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ความรุนแรงของเขา ปลวกตัวนิดเดียว แต่ว่าเขามีปริมาณมากเขาสามารถที่จะล้มต้นยางต้นใหญ่ได้ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะต้นยางต้นละต้นขนาด สิบปียี่สิบปียังโดนปลวกเข้าทำเข้าโจมตีเลยค่ะ เขาเก่งจริงๆสมกับเป็นนักรบจริงๆ เห็นแล้วปวดหัวนะคะถ้าไปเจออย่างนี้ ทีนี้ คำถามใช่ไหมคะว่าจะแก้ไขอย่างไร เพื่อนๆตามมานะคะ เดี๋ยวครูพิศมัยจะบอกให้ค่ะ นี่แหละค่ะ คุณสุดยอดมากเลยค่ะ ที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ เพราะครูพิศมัยจะให้ข้อมูล นี่เป็นแค่ข้อมูลตัวอย่างนะคะ ยังพรีเมียมขนาดนี้เลย คิดดูสิว่าถ้าไปลงเรียนคอร์สกับครูพิศมัยนะคะ ก็คือจับมือทำจับมือใหม่ทำสวนยางให้ได้เงินล้าน คุณจะได้ความรู้มากมายค่ะ เพราะครูพิศมัยจะให้ความรู้ทางด้าน mindset อะค่ะ ปรับความคิดของเรา ให้เรามีความรัก ภาคภูมิใจในสวนยางของเรา ต้นยางแต่ละต้นก็คือเหมือนกับเขาเป็นชีวิตหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของเรา เรารักหมารักแมวเราเรายังรักใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ ดูสิคะว่าทุกอย่างถ้าเรารักเขานะคะ เขาก็จะอยู่กับเรานาน เขาสามารถให้รายได้เราได้ นี่แหละค่ะ mindset ที่สำคัญ และครูพิศมัยก็จะจับมือทำเลือกพื้นที่ค่ะ เราจะเลือกพื้นที่อย่างไรมาปลูกยางที่จะลดต้นทุนให้ได้นะคะ แล้วก็ทำให้ต้นยางโตดี สามารถเปิดกรีดยางได้ดีขึ้น เราไม่ต้องไปเสียเวลา ลองผิดลองถูกค่ะ การเลือกพันธุ์ยางก็เหมือนกัน จะเลือกพันธุ์ไหนมาปลูก เนี่ยค่ะ แค่น้ำจิ้มนะคะ มาลงเรียนกับครูพิศมัย ครูพิศมัยจะให้ราคาย่อมเยาค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมาลงเรียนมาฟังไลฟ์ครูพิศมัยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ความรู้ดีๆนี้ออกไปนะคะ แชร์ออกไปเลยค่ะ ใครแชร์ไปห้า ห้าแชร์นะคะ ครูพิศมัยจะให้เรียนฟรีค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าครูพิศมัยถือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีจิตใจดี อยากจะให้ความรู้ตรงนี้ส่งต่อไปเพื่อนๆนะคะ แชร์ให้ครูพิศมัยนะคะ แชร์ไปห้ากลุ่ม แล้วก็บอกครูพิศมัย ครูพิศมัยจะให้แอดมินติดต่อไปนะคะ และคุณจะได้ได้สิทธิ์เรียนฟรีค่ะ สุดยอดไหมคะ และสำหรับใครที่ไม่อยากจะแชร์ อยากจะเสียเงินก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่าจองได้ ครูพิศมัยจะให้ราคาเปิดตัวราคา Early Bird รีบลงเลยค่ะ อย่ารอช้า เพราะถ้ายิ่งรอช้า เราก็ยิ่งเสียโอกาสค่ะ ครูพิศมัยเสียดายแทนนะคะ เพราะว่าราคาจะขยับตัวเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ ราคาจะเพิ่มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่เปิดคอร์ส เห็นไหมคะ เราจะไปจ่ายแพงทำไมคะ รีบจ่ายเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวลงชื่อเลยนะคะ ในระหว่างที่ครูพิศมัยไลฟ์เนี่ย ก็ลงชื่อเลยว่าจองจองจองนะคะ หรือว่าแชร์ไปเลยห้า ห้าแชร์ แล้วบอกครูพิศมัยว่าแชร์เรียบร้อยแล้ว คุณจะได้เรียนสิทธิ์เรียนฟรีเลยค่ะ การกำจัดยังไง การกำจัด ปลวกนะคะ เราก็ใช้วิธีตามเขาสิคะ เขาอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเราก็ตามเขา โดยที่ ขุดรอบโคนต้นยางนะคะ ขุดดูนะคะ มีขนาดสักประมาณให้มือเราแหย่ลงไปได้ อย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วเราก็เทสารเคมีลงไป สารเคมีที่เราใช้เนี่ยเทลงไปนะคะ คือเราต้องมาผสมก่อน ไม่ใช่ว่าเพียวๆนะคะ เราต้องผสมก่อน แล้วเราก็เทลงไป ก็ประมาณต้นละลิตรถึงสองลิตรนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยกำจัดปลวกได้นะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่า สารที่ใช้กำจัดปลวกมีอะไรบ้าง อันแรกก็คือสาร คาร์โบ คาร์โบซัลเฟลนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ แล้วก็สารฟีโบนิลค่ะ นี่ราคาตามนี้ อัตราส่วนตามนี้ค่ะว่า สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าฟิโนมิล ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เราผสมเสร็จแล้ว แค่เห็นไหมคะ แค่ใช้แค่ ยี่สิบ ซีซี เอง พอผสมเสร็จแล้ว เราก็เอามาเทลงใน เราก็ตักเทลงใน ใน ในหลุมที่เรา เราขุดนะคะ เพื่อว่า คือถ้าเราไม่ขุดได้ไหม อันนี้ก็อาจจะไม่ดี เพราะว่ามันก็มันก็จะอยู่แค่ผิวดิน ไม่ลงเข้าไปข้างล่าง และ สารจะกระจายเกินไป สู้เราจู่โจมก็ดีกว่าค่ะ เราก็ขุดลงไป แล้วเราก็เทสารเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ พรีเมียมไหมคะ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าคะ ความรู้ อันนี้เป็นบางส่วนนะคะ ใครแชร์แล้ว ครบห้าแชร์ บอกครูพิสมัยนะคะ เดี๋ยวครูพิสมัยจะให้ เรียนฟรีเลยค่ะ อันนี้จุ๊บๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ ไม่อยากแชร์ ก็สามารถที่จะ พิมพ์คำว่าจองได้นะคะ แล้วครูพิสมัยจะให้แอดมินติดต่อไปนะคะ ความรู้นะคะ ความรู้ เราไม่มี เราก็หาความรู้ได้ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ แพงกว่าค่ะ เห็นไหมคะ สวนยางที่ครูพิสมัยเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีความรู้ และเขาก็ไม่เชื่อ ความจริงแก้ไขได้ง่ายนิดเดียว เขาไม่แก้ไข เขาก็ปล่อยให้ต้นยางตาย เสร็จแล้วเขาก็โค่นปลูกใหม่ เนี่ยค่ะ สูญเสียเยอะด้วย สูญเสียทั้งเงิน ทั้งเวลาค่ะ มาเรียนกับครูพิสมัยนะคะ และครูพิสมัยจะจับมือทำให้ได้เงินล้านเลยค่ะ คิดถึงสวนยางนาใหม่ คิดถึงครูพิสมัย สวนยางเอ็กซ์เพิร์ทค่ะ